เปิดปุ๊บก็พดปั๊บ สบายดีจ้า อยู่กับช่องน้องโส สาวลาวพลัดถิ่นเด้อจ้า มื้อนี้น้องโสสิมาเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องเด้อจ้าทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยนะ มีอีหยังแน่จ้า ไปเลย มาเลย สิพามาเบิ่งส่วนประกอบของเฮาเด้อจ้า อันนี้ลูกชิ้น อันนี้พริก ก็เตรียมสิปั่น นี่ก็คือปลากระป๋อง มาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนปลากระป๋อง อันนี้ขนมจีน เครื่องปรุงแล้วแต่เด้อ ผู้ใดสิใส่หยังก็ใส่ <laughs> เดี๋ยวเราไปเตรียมเฮ็ดกันเลยจ้า ทีนี้เราก็มาต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มข่าใส่ใบข่า ไม่ ใส่ใบขี้หูด ใส่ข่าเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิไปปั่นพริก ปั่นอันนั้นปลากระป๋องของเราเด้อทุกคน อันนี้แกะปลากระป๋องไว้แถวเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ปั่นพริก เดี๋ยวสิปั่นปลากระป๋องใส่แล้วเราก็สิมาคั่ว คั่วแล้วเอาไปใส่น้ำต้มนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดกันเลยจ้า มาจ้า เดี๋ยวสิปั่นปลากระป๋องเด้อจ้า ปั่นให้มันแหลกจักหน่อย เดี๋ยวเราสิเอาไปคั่วใส่หม้อตัวนี้เด้อ เนื้อปั่นเฮามันน้อยๆนะทุกคน หักครึ่ง หักครึ่ง น้ำยาปลากระป๋องเด้อจ้า มื้อนี้ ใส่เสร็จแล้วปิดฝาเด้อจ้า เดี๋ยวเราสิปั่น เสียงดังนิดนึง ปั่นให้มันแหลกนิดเดียวก็พอทุกคน แล้วจากนั้นเราไปคั่วมันก็แหลก พอแล้ว <laughs> บ่อยากเสียเวลาโดน แค่นี้ก็พอแล้วทุกคน นี่ แป๊บเดียวก็แหลกแล้วนี่ เห็นบ่ ใส่หม้อเลยจ้ะ ใส่หม้อไปเลย เดี๋ยว ขุดๆๆ จักหน่อย นี่จักหน่อยนะทุกคน ขุดมือเดียวก็ได้ โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวสิไปคั่วกันเลยจ้า มาเบิ่งกันเลย สิบ่ใส่น้ำมันเด้อ สิใส่น้ำกะทิเอา น้ำกะทิมันก็มันอยู่แล้วนะทุกคน อ้าว หยิบ เด้อจ้า ไป ไปคั่ว มาคั่วอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิหาบ่อนวาง อันนี้น้ำต้มก็ฟดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวถอดออกก่อนค่ะ ถอดน้ำต้มออกก่อน เดี๋ยวเฮาสิมาคั่วอันนี้ของเฮาก่อนนะทุกคน ไฟติดแล้ว โอเค นี่จ้ะ เห็นบ่ บ่ต้องใส่น้ำมัน ใส่น้ำกะทิมันก็มันแล้วนะทุกคน คั่วให้พริกกับอันนี้ปลามันเข้ากัน กับหอมอิหยังมันเข้ากัน นี่จ้ะ คั่วมันเข้ากันแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปใส่น้ำต้มของเฮานะจ๊ะทุกคน นี่ พอได้ ทอดแป๊บเดียว ทำแบบรวดเร็ว รวดเร็วนะจ๊ะ เฮ็ดแบบ เมื่อกี้เฮาบ่ เปิดปุ๊บก็พดปั๊บ ใส่ไปเลยจ้ะทุกคน นี่เห็นบ่ มันเข้มข้นไปเลย เข้มข้นเลยจ้า ใส่แล้วน่ากินขึ้นมาทันทีบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะ ขออภัยในความชักช้าด้วยจ้ะ สิพยายามเฮ็ดให้มันไวๆ ไวๆ มันสิบ่ได้กินหลายนาทีนะทุกคน เพราะว่าจักหน่อยความจำสิเต็มนะจ๊ะ นี่ แสงแดดอ่อนๆ น้ำยาปลากระป๋องสูตรน้องโสเด้อจ้าทุกคน ให้เบิ่งบ่อนวางน้ำกะทิ ดีบ่ล่ะ ดีบ่ล่ะ ห้องครัวอันนี้คือแบบว่าธรรมชาติ <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าน้ำพด เดี๋ยวสิเอาลูกชิ้นมาใส่ แล้วเฮาก็สิปรุง กะแค่นี้กะเสร็จแล้วเนาะทุกคน บ่ได้ยุ่งยากอีหยัง น้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้า เดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุงมาปรุงก่อนเด้อทุกคน พู้น เบิ่งน้ำพดทุกคน สีมันแอบสวยบ่ทุกคน นี่ก็คือเครื่องปรุงเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิไปเริ่มไปปรุงเครื่องปรุง อันนี้แป้งนัว น้ำตาลก็ใส่ ปลาแดก หรือปลาแดก ปลาร้า แซ่บเด้อจ้า อันนี้สูตรนี้กินประจำนะจ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใส่กัน ใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ อันนี้ใส่เกลือ เกลือบ่ใส่หลาย จักหน่อยเค็ม ใส่ประมาณ รสดี โอ้ย รสดีมันแข็งพอ เดี๋ยวใส่แค่นี้ก่อน หอมเลยเด้อทุกคน น้ำยาปลากระป๋องนะจ๊ะ <coughs> ถ้าให้พริกสุกแล้ว น่ากินบ่ มาเด้อ มากินนำกัน น้ำยาปลากระป๋องเด้อจ้า มื้อนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ จ้า เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อน ตั้งกล้อง หาบ่อนตั้งกล้องก่อนนะทุกคน ปึ๊บ ได้บ่ เดี๋ยว ใส่ขวด ใส่น้ำตาล น้ำตาลจักหน่อย ใส่ นี่รสดี มันเริ่มแข็งแล้ว สู้ชีวิตขนาดนั้น ใส่ไป ມາເບິ່ງນ້ຳພົດ ເປັນຕາແຊບ ເປັນຕາແຊບຄັກ. ສຸດທ້າຍກໍຊິມາໃສ່ອັນນີ້ທຸກຄົນ ນ້ຳອັນນີ້ ນ້ຳຢາປາກະປ໋ອງທີ່ເຮົາ ນ້ຳປາກະປ໋ອງນະ ບໍ່ໄດ້ປັ່ນໃສ່ ເຮົາບໍ່ມີນ້ຳໜ້າ ເອົາອັນນີ້ໃສ່ ມັນແທນນ້ຳໜ້າໄດ້ເດີຈ້າ. ນີ້ຖ້າເບິ່ງເດີ ປຶບ ເຮັດມືດຽວທຸກຄົນ ຕາຍແລ້ວ ເຫ່ຍ. ເອົານ້ຳຮ້ອນໃສ່ໄປເລີຍ ເອົານ້ຳນີ້ໃສ່ນີ້ທຸກຄົນ ເປັນນ້ຳໜ້າໄດ້ເລີຍນະจ๊ະ. ນີ້ <coughs> ໂອ້ຍ ສຽງແຫບ. ດຽວຊິໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ. ຄືບໍ່ລະ? ຄືເຮົາມີນ້ຳໜ້າ ທີ່ຈິງເຮົາບໍ່ມີທຸກຄົນ ເຮົາໃສ່ແຄ່ນ້ຳຢາ ນ້ຳປາກະປ໋ອງນັ້ນແຫຼະ. ທີນີ້ກະໄດ້ນ້ຳຢາປາກະປ໋ອງແລ້ວເດີທຸກຄົນ. ຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍກະຊິເອົາລູກຊີ້ນມາໃສ່ນະจ๊ະ. ຊິມກ່ອນ ຂໍ ເກືອບແຊບເວີຍ ຫຼືຍັງບໍ່ທັນໃສ່ ຍັງບໍ່ທັນໃສ່ກະທິຂອງເຮົາ. ດຽວໄປເອົາລູກຊີ້ນມາໃສ່ກ່ອນ. ມາແລ້ວ ໃສ່ລູກຊີ້ນ. ໂອ້ຍ ມັນຊິກະເດັນ. ນີ້ ມັນກໍສູ້ຊີວິດມາກໆເລີຍ. ໃສ່ລູກຊີ້ນເຂົ້າໄປ. ຈ້າ ນີ້ຈ້າ ຍັງບໍ່ທັນໃສ່ກະທິ ດຽວໃສ່ກະທິລົງໄປ ຍິ່ງໜ້າກິນເຂົ້າໄປໃຫຍ່ເດີຈ້າ ຊິບອກໃຫ້. ຖ້າໃຫ້ນ້ຳພົດກ່ອນ ດຽວຈັກໜ່ອຍເອົາກະທິລົງໄປ.
ทุกคน ใกล้ขั้นตอนสุดท้ายเด้อ เอาน้ำกะทิลงไป บีบลงไปเลย โอ้ เบิ่ง เบิ่ง อ้าว เข้มข้นจ้ะ นี่ เป็นจั่งใดน้ำยาปลากระป๋องของข้อย เป็นตาแซ่บเด้อ สิบอกให้ นี่เด้อจ้า ถ้าให้น้ำฟดอีกจักหน่อย เดี๋ยวสิไปกิน จัดจานให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว้าว เป็นตาแซ่บ ลูกชิ้นเน้นๆ ค่ะ หอม หอมทะลุจอว่าซั่น ซิมเบิ่งก่อน แซ่บ แซ่บ น้ำเข้มข้นบ่ล่ะ เดี๋ยวไปเตรียมจัดจานเด้อจ้า น้ำฟดคักแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิได้กินแล้วเด้อ นี่ ลูกชิ้นฟูๆ ค่ะ นี่จ้า ขนมจีนนี่ จัดใส่ถ้วย ไปตักเอาน้ำแกงเด้อจ้า เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง กินผักหลายขนาดทุกคน ใส่ลูกชิ้นของเฮา นี่ เอา เต็มถ้วย เดี๋ยวไปเอาน้ำแกงกันเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนลืม ใส่ผัก โรยหอมจักหน่อย เพิ่มสีสันเด้อจ้า ไป ไปเอาน้ำแกงของเฮา โอ้ น้ำแกง เดี๋ยวหาบ่อนวางดีๆ ก่อน แป๊บ ได้แล้วบ่อนวาง ตักเลย โอ้ เข้มข้นนะจ๊ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้น สอง สามตอน สี่ ห้า หก <laughs> นับ นับ ราดลงไป ว้าว มักกินน้ำหลายๆ ทุกคน น้ำยาขนมจีนปลากระป๋อง บอกได้เลยว่ารสชาตินี่บ่แพ้น้ำยาข้างนอกเด้อจ้า มา โอเค เสร็จแล้วจ้า โอเคทุกคนเนาะ สำหรับคลิปเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะ อันนั้นน้ำยาปลากระป๋องนะจ๊ะทุกคน ของน้องโสกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องโสกะสิขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปน้องโส อยากเห็นน้องโสเฮ็ดอิหยังอีก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องโสสาวลาวพลัดถิ่นแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย ไปกินนำกันบ่